ถ้าเขียวนี่คือวิ่งได้ ถ้าแดงก็ต้องหยุด เฮ้ย มีศพใครอะ เฮ้ย มีศพคนตายในนี่หรอ เฮ้ย หลอนมาก เฮ้ย Mister Funny Dummy
แพนด้าเกม
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พี่กุ๊กกุ๊กนะคะ วันนี้ต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox อ๊อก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 เอ้ย ใครเหยียบฉันอะเฮ้ย เอาเฮ้ย ตอนนี้นะคะเรามาเป็นรปภ รักษาความปลอดภัยที่ ร้านขายของเล่นสุดหลอนหลอนหลอนฮี นี่ใส่ชุดรปภอ๋อมาดแมน and handsome สุดๆไปเลย ตอนนี้นะ เราอยู่ที่ร้านขายของเล่น แต่ว่าห้องนี้มันจะเป็นห้องที่เอาไว้เก็บของเหรอ เราต้องมาเปิดไฟใช่ไหม เอิ่ม แล้วที่เปิดไฟอยู่ตรงไหน นี่เปิดสวิตช์น่าจะอยู่ตรงนี้ เอิ่ม ดึงเหรอ ดึงจืด แล้วยังไง อ้าว ไฟขึ้น โอเค เขาต้องบอกให้กด power มันกด กดตรงไหนอะ กดเลย นี่ ตอนนี้นะ ข้างในนี้มืดมิดมาก เขาบอกว่ามันเป็นร้านของเล่นที่ ค่อนข้างหลอนนิดนึง เฮ้ย มันจะหลอนยังไงอะเฮ้ย มัน เออเดี๋ยวนะ ทำไมมัน โล่งแบบนี้ล่ะ ของเล่นน่ากลัวน่ากลัวไปไหนหมด เอ้ย เพื่อนเราวิ่งไปไหนอะ เฮ้ย ไปไหนอะเฮ้ย รอยเท้า เฮ้ย ทุกคน ปัญหาตอนนี้ก็คือตุ๊กตา ตัวตุ๊กตาตัวใหญ่ๆกลางร้านมันหาย แล้วต้องหารอยเท้าตุ๊กตาอยู่ในนี้ ถ้าให้เดาเขาชื่อมิสเตอร์ฟันนี่ มิสเตอร์ฟันนี่นี่ก็จะเป็นตุ๊กตาตัวใหญ่ๆที่จะอยู่กลางร้านนะคะ แต่ตอนนี้พี่โกกุ๊กและเพื่อนก็ต้องไป ตามหาล่าท้าตุ๊กตาหลอน แต่ว่าทางเดินนี้มันก็จะค่อนข้างคดเคี้ยว นี่เราเป็นผู้นำเลยนะ โหทุกคนก็แบบตามมา นี่ ดึง เรียบร้อย ตอนนี้นะ เรากำลังสำรวจโรงงานรักษาความปลอดภัยที่นี่มีทั้งหมดอยู่สามคนนะคะ มีพี่โอกุ๊กแล้วก็ใครก็ไม่รู้คนแปลกหน้าอีกสองหน่อ ตอนนี้นะ ร้านของเล่นสุดหลอนเขาเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนั่นก็คือตุ๊กตา Mister Funny Dummy หายตัวไป และอ้าวไฟมีปัญหา นั่นไง ว่าแล้ว ความหลอนมันก็ย่อมมาพร้อมกับไฟดับ เฮ้ย แต่ว่าเราจะไป ทาง เอาเอาเอาเพื่อนเพื่อนรอด้วยเอาเฮ้ย นั่น Mister Funny เฮ้ยหนีแล้วหนีแล้ว เฮ้ย ทุกคน ถ้าเราโดนจับเราจะต้องตาย เฮ้ย Mister Funny เนี่ยมันเป็นผีนี่ เฮ้ย มันเป็นตุ๊กตาเดินได้จริงด้วย เฮ้ย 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 ลูกตาก็หลุด เฮ้ย ทุกคน วิ่ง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  เฮ้ย นี่มันไม่ใช่คนธรรมดาแล้ว เฮ้ย ทำไมตามฉันคนเดียวเรา เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนอีกสองคนทำไมมันรอดอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน วิ่ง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  เฮ้ย ตอนนี้นะ พี่กุ๊กต้องเอาตัวรอดกับ Mister Funny Dummy ที่มันเป็นตุ๊กตาผีสุดหลอน เฝ้าร้านของเล่น เฮ้ย เฮ้ย แล้วทำไมมันไม่ไม่หยุดอีกอะเฮ้ยตามฉันคนเดียวอ่ะอ้ายโดนจับได้เออฟันน่ากลัวมากเมื่อกี้เหมือนสัตว์ประหลาดเลยตอนนี้นะคะพี่กุ๊กกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วซึ่งโห เพื่อนตัวดีหายแซบหายซอยไปไหนหมดไม่รู้ตอนนี้นะเราอะต้องระวังไอ้ตุ๊กตายักษ์สุดหลอนเฮ้ยนั่นไงมันโผล่มาแล้วเฮ้ยทุกคนเฮ้ยไอ้ตุ๊กตายักษ์เนี่ยมันไล่ล่าคนเลยอะเฮ้ยเฮ้ยแล้วทำยังไงเนี่ยเราต้องวิ่งหนีไปตลอดเลยไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมันเร็วมากอะมันตัวใหญ่แล้วก็ขายาวอย่างกับยักษ์เนี่ยเฮ้ยไปทางขวาทางขวาเฮ้ยทางขวาเฮ้ยติด speed ได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยไปทางขวาทางขวาต่อขวาร้ายซ้ายดีนะเฮ้ยแต่ก็ตรงต่อซ้ายซ้ายซ้าย เฮ้ยทุกคนตอนนี้นะเฮ้ยเฮ้ยทางออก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 ทางนี้เอ้าเย่ โอ้ยคอยยังชั่ว ดีนะที่เราเจอทางออกนั่นไง เฮ้ยนายทำไมใจร้ายแบบนี้ทิ้งเราได้อย่างไร
เฮ้ย ก็นายวิ่งช้าเองนี่หว่า
เฮ้ยพูดอย่างนี้หาเรื่องเหรอเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนนะ คบไม่ได้จริงๆทุกคนตอนนี้นะภารกิจของเรานะมันคืออีหยังวะ เราต้องหาทางที่จะ ทำภารกิจรักษาความปลอดภัยที่นี่ไปจนเช้าแล้ววันพรุ่งนี้ก็จะไม่มาทำงานที่นี่แล้วเพราะร้อนสุดๆไปเลยเดี๋ยวตอนนี้ก็เดินไปทำภารกิจต่อเอาภารกิจหลังจากนี้คืออะไรช่วยเอาใจช่วยด้วยนะวินี่มันเป็นพันไดเลื่อนเหรอวิเลิศอะ นี่ เราต้องไปไหนต่อล่ะเฮ้ยระวัง Mister Funny อ่านี่ไง Funny Game สองที่นี่ นี่คือภารกิจที่สอง เฮ้ยนี่มันเกม Red Light Green Light หรือขยับเท่ากับตายนี่ไอ้ยะ เดี๋ยวนะเฮ้ยวิ่ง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 ถ้าเขียวนี่คือวิ่งได้ถ้าแดงก็ต้องหยุดอ่า ระวังนะเขียววิ่ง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 เราอันดับหนึ่งหยุด ห้ามหายใจเอาเล็กวิ่ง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 หยุดเอา เฮ้ย โอ้ยตายสะดุ้งหมด นี่แกทำให้ฉันดูแย่นี่แน่นี่แน่เฮ้ย ตกใจหมดเลยไอ้ Mister Funny Dummy นี่โอ้ยนั่นฟันหรือว่าเม็ดอะไรไม่รู้เฮ้ยทุกคนเฮ้ยอันนี้ก็คือด่านเราต้องผ่านเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ้ยต้องกระโดดข้ามนะถ้าโดนเนี่ยอาจจะตายได้เลยนะเลเซอร์ เลเซอร์หันคนใช่ไหมนี่เลเซอร์สีเขียว ถ้าเราโดนไอ้เจ้านี่ตัดนะอันตรายมากอ่านี่เพื่อนกระโดดนี่แล้วก็กระโดดได้คิดว่ากระโดดได้คนเดียวหรือไงเออ เฮ้ย กดปุ่มนะคะต่อไปเราต้องไปทำภารกิจต่อ เฮ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยเพื่อนรอดมาทั้งสามคนสามชีวิตแล้ว อุ้ยทุกคน ที่นี่นะมันสุดหลอนจริงๆหลอกเรามาเป็นรปภรักษาความปลอดภัยนั่นเกมสามเกมนี้มันจะเกมเอียง เกมทำอะไรเนี่ย เอาตัวรอดรอดชีวิตเหรอ โอเค จัดมาเลยตามคำบัญชา ตอนนี้เราต้องรออ่ะสองวิหนึ่งวิ โอเค เริ่มเดินเข้าไปเลย เราต้องเอาชีวิตรอด อ้าว หาสถานที่ปลอดภัยนะคะ ภายในสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เดี๋ยวนะ เราเลือกทางนี้ละกัน อยู่ข้างบนน่าจะปลอดภัยนะ เฮ้ย ไอตัวอะไรที่มันจะออกมาทำร้ายเรา มาแล้ว เฮ้ย Mister Funny Dummy Robot เฮ้ย เราต้องเอาชีวิตรอด เอ้า เฮ้ย อย่ามาทางนี้ดิ ไปทางขวานู่น เอ้า นั่นไง เฮ้ย ทำไมพี่กุ๊กสวยแปลกๆ เนี่ย ทำไมมันไล่พี่กุ๊กดีมากเลยไอตัวเนี่ย เฮ้ย วิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ย เฮ้ย รู้สึกว่าเราจะเนื้อหอมเป็นพิเศษนะ โอเค ทุกคนเหลืออีกยี่สิบสองวินาทีที่เราจะต้องรอด นี่นี่ เราต้องวิ่งวิ่งวิ่งไปทางนู้น นี่ มีเพื่อนตัวจิ๋วเราอยู่ตรงนี้คนนึง เอ้า แล้วทำไมมาตามฉันคนเดียวเรา โอ้โห คนไม่แฟร์เลย เฮ้ย ระวัง อย่าให้โดนทับนะ ไม่งั้นตายแน่ๆ เฮ้ย อีกห้าวิ เฮ้ย เราต้องรอด นี่ ตอนนี้ ไอตัว robot กำลังทำลายที่อื่น เฮ้ย เฮ้ย นี่ไงทางออก วิ่งวิ่งวิ่งเร็วทุกคน เย้ น่าจะรอดแล้วแหละ เฮ้ย เฮ้ย ก่อนปิด เย้ โอ้ย ตอนนี้นะคะ ลุ้นระทึกสุดๆไปเลย สไลเดอร์ เอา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  เอาอะไรเนี่ย โอ้โห ตกไปคอหักตายไปเนี่ย อ๋อ นั่นไง ตายจริง ต่อไปทำอะไรต่อ จัดมา เอารีบฟื้นสิ อ่ะ ฟื้นแล้ว โอเค เรียบร้อย อุ้ย ห้องอะไรมืดตื้ออ๋อ ที่นี่คือคลังสินค้านั่นเอง มันเลยมืดนะ เป็นการดีที่เราจะเปิดไฟฉาย นี่ เปิดไฟฉายทุกคนเลย สว่างอลังชาง ตอนนี้นะ เราต้องหาทางออกจากคลังสินค้า หวังว่าคลังสินค้าจะไม่มีไอตัวมิสเตอร์ดับ ไอ้นั่นไง พูดยังไม่ทันขาดคำ มันออกมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยวิ่ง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 เฮ้ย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  ตอนนี้นะ เราโอ้ยรอดออกมาแล้ว โอ้โห พูดยังไม่ทันขาดคำ Mister Funny Dummy นี่มันหลอนสุดๆไปเลย เร็วๆสิ ตอนนี้ต้องหาทางออกจากที่นี่ไปให้ได้แล้วแหละ รักษาความปลอดภัยเอาไว้ก่อน นี่ขึ้นไปข้างบนนี้เลย โอ้โห เพื่อนเรานี่เก่งจริงๆ โอเค เฮ้ย เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆ รถเหรอ โอเค รถเหลืองนี้จะทำให้เราผ่านไปจากตรงนี้ เฮ้ย ข้างล่างนี่ตกไปนี่คือแบบไหม้แน่นอน มันเหมือนลาวาเลยอะทุกคนดูสิ ใช่ไหมเฮ้ย รถใหม่คัน เอามาเลย ขับรถ เนี่ย ตกไปนี่ตายได้เลยนะ นี่ เราต้องขับอย่างระมัดระวังนะคะ ระวังเพื่อนชนด้วย อึ๊บ เฮ้ย ทุกคน มันคือโรงงาน โรงงานสุดหลอนหรือหรืออะไร เฮ้ย มันไม่ใช่แค่ร้านขายของเล่นธรรมดาแล้วนะ นี่ ดิฟโชว์ นี่ ตามมาตามมา อ้าว โค้งมรณะนะคะ ถ้าใครตกก็คือตาย อ่ะ เตรียมกระโดด ฮึบ นี่ ฮึบ ไอ้ยะ นี่ มีเล่นดิฟ เล่นดิฟ อ่า เฮ้ย เฮ้ย โค้งมรณะ ดึ๊บ เฮ้ย กว้างมากอะ โรงงานนี้น่าจะมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งพัน เอเคอร์ คือใหญ่เกิน โอเค ตอนนี้นะ เราก็ลงจากรถเพื่อที่จะปีนขึ้นไป เอ้า เพื่อนหายไปไหนคนนึง เอิมยังไม่มาแล้ว เฮ้ย ช่างมันเถอะเนาะ เฮ้ย สงสัยเขาจะตกน้ำตกท่าตกเรือตกรถไปแล้ว เฮ้ย หรือว่าโดนแอนลาวาดูด รีบไปดีกว่า ตอนนี้เหลือแค่สองคนผู้รอดชีวิตณจุดจุดนี้ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อน มีคนร้องเรียกนั่นไง มาแล้ว เอิ่ม มาช้ามาก สงสัยจะตกไปทีนึง แล้วก็ไปวนมาอีกทีนะคะ โอ้โห อ่อนมากว่ะแก ฉันมาที่นี่นะ อุ้ยไปชั่วโมงละ อุ้ยชักช้า เฮ้ย โอเค เราไปด่านต่อไป อุ้ย นี่ก็คือด่านเกมด่านที่สี่ โอเค ให้ลงไปในนี้เลยนะคะ กระโดด ฟืบ หมุน จุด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 เอามือตื้อๆเอาโผล่มาแล้ว เฮ้ย เหมือนเกมมาริโอเก็บเห็ดในตำนาน อันนี้เล่นง่ายมาก นี่กระโดดแล้วก็ข้าม ฮึบ เฮ้ย Mister Funny Dummy เฮ้ยทุกคนระวังนะ มันมายิ่งกว่าเจ้ากรรมนายเวรตามติดชีวิต โอ้โห นี่นี่นี่เราต้องกระโดดเอาของ ฮึบ เฮ้ย ทุกคน Funny Dummy เนี่ยมันหลอนจริงๆ เฮ้ย เฮ้ย มีอุปสรรคด้วย นี่มันอะไรเนี่ย วิ่ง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 เฮ้ย กระโดด เฮ้ย เราต้องรอด เราต้องรอด เฮ้ย มี item เฮ้ย นี่มันเหมือนเกมมาริโอเก็บเห็ดชัดๆ เฮ้ย ถ้าตกลงไปนะ คือตายแน่นอน เฮ้ย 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 เราจะรอดไหม เราจะรอดไหม ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้นะ เริ่มกระโดดคล่องนิดนึงละ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย ตก ต้อง เอา รอดไหมล่ะ หรือว่าต้องทำใหม่ เฮ้ย ไม่ไหวจริงๆ ตอนนี้เราโผล่มาได้อย่างหัวเดียวกระเทียมลีบ เอานั่นไงเพื่อนโผล่ นึกว่าจะได้อยู่คนเดียวซะแล้ว ดีมากเพื่อน เอามาแล้ว เฮ้ยทุกคน เมื่อกี้มันอะไร ทุกอย่างรวดเร็วเกิดขึ้นเร็วมาก กลางคืนสุดหลอนนี้มันเหมือนฝันร้าย เฮ้ย แล้วทางออกมันคือทางไหนอะ ต้องรอประตูเปิดก่อนนะ โอเค เราต้องไปกดปุ่มอะไรหรือเปล่า ฮะ มันมีปุ่มอะไรให้เรากดไหม เอิ่ม ในนี้ท่อระบายน้ำหรือ ก็เดินตามเส้นทางนะคะ ระวังตก โอ้โห เอ้ย เกือบตกแน่ เฮ้ย ทางมันเล็กมากเลยอะ เฮ้ย แล้วเราจะออกไปจากที่นี่ได้ไหมล่ะ นะ ต้องระวังนะคะ ในท่อนี้จะมีไอ้ Mister Funny Dummy หรือเปล่า เพื่อนเราโผล่ไปอยู่ตรงนั้นแล้ว เมื่อถึงสถานที่ตรงนี้แล้ว มันก็น่าจะมาได้ครึ่งทางแล้วนะ เพื่อนครบแล้ว ก็ไปต่อกันเลย เฮ้ย มีศพใครอะ เฮ้ย มีศพคนตายในนี่หรอ เฮ้ย หลอนมาก เฮ้ย Mister Funny Dummy ไม่ทันระวัง โดนกินจริงๆทุกคน เดี๋ยวจะมาแก้มือฝากไว้ก่อนเถอะ เกมนี้แอบสนุกแล้วก็แอบยากนะคะ ฝากกดติดตามช่องใหม่พี่กุ๊กด้วยนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย